ก็ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ก็จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมได้ลงนะครับ สำหรับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกหก นี้นะครับ จะเป็นเลขชุดกำลังวันอาทิตย์นะครับ งวดนี้นะครับ ออกตรงกับวันอาทิตย์นะครับ เลขตารางทักษะนะครับ จะมี เลขหนึ่ง เลขแปด เลขสาม เลขห้า เลขสอง เลขสี่ และก็เลขเก้านะครับ สำหรับชุดเลขตารางทักษะ วันอาทิตย์นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ ประจำวันอาทิตย์นะครับเลขวิ่ง จะมีเลขสี่ เลขห้า เลขหก และก็เลขเจ็ดนะครับ สำหรับชุดเลขวิ่งนะครับ ก็วิเคราะห์นะครับโดยแอดเทนะครับ ช่อง Lotto SD นะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับก็ หนึ่งกรกฎาคมนะครับที่ที่ออกไปนะครับ หกศูนย์ห้า และก็หนึ่งหกเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็มีใครถูก ไหมครับ สำหรับนะครับ ชุดจับคู่นะครับ เจาะสองตัวนะครับชุดเลขสี่นะครับ ได้สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่เจ็ด และก็สี่เก้านะครับ สำหรับชุดสองตัว ชุดเลขสี่นะครับ ชุดเลขห้า สองตัวนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด และก็ห้าเก้านะครับ สำหรับชุดสองตัว เลขห้านะครับ ส่วน ชุดสองตัวนะครับเลขหกนะครับ ไม่มีนะครับ ให้เป็นเลขวิ่งนะครับบนล่างนะครับ ท่านก็ไปจับกับคู่ที่ท่านชอบได้นะครับ สำหรับชุดวิ่งนะครับ เลขหกนะครับ เลขเจ็ดก็เป็นชุดวิ่งเหมือนกันนะครับวิ่งบนล่างนะครับ เลขเจ็ด นะครับ ถ้าท่านชอบตัวไหนก็ไปจับคู่กันได้นะครับ สำหรับชุดเลขหกแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ ก็นะครับ ผมจะมาคำนวณให้นะครับ สำหรับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ สูตรในการคำนวณนะครับ จะมี สูตรที่หนึ่งนะครับ และก็ สูตรที่สองนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ จะใช้ในการคำนวณนะครับ จะใช้หลักสิบและหลักหน่วย สองตัวบนนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ ที่เพิ่งออกไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เลขหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะครับ ศูนย์ลบหนึ่งได้เท่ากับเก้านะครับ ห้า บวกหนึ่งได้เท่ากับหกนะครับ ห้าลบหนึ่ง ได้เท่ากับสี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ได้สี่ตัวนะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนครับ ต่อไปนะครับ สูตรที่สองนะครับ จะใช้สองตัวเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ ก็คือหนึ่งหกนะครับ ที่ออกไปนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสองนะครับ หนึ่งลบ หนึ่งได้เท่ากับศูนย์นะครับ หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ดนะครับ หกลบหนึ่งได้เท่ากับห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ครับสี่ตัวนะครับ สอง เจ็ด ศูนย์ แล้วก็เลขห้านะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะนำทั้งสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ มาตัดกับชุดเลขวิ่งนะครับ กำลังวันอาทิตย์นะครับ ก็จะเหลือ ไม่กี่ชุดนะครับสำหรับชุดสองตัวบนล่างนะครับ ก็นะครับจับคู่นะครับ หนึ่งหกนะครับ ไม่มีนะครับ หนึ่งเก้านะครับ ไม่มีนะครับ หนึ่งสี่นะครับ ชนที่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับ ชุดเลขสี่นะครับชุดเลขวิ่งกำลังวันอาทิตย์นะครับ หลักหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ หกนะครับ หกเก้านะครับ ไม่มีนะครับ หกสี่นะครับ ไม่มีนะครับ เลขเก้านะครับเก้าสี่นะครับ ชนนะครับกับชุดเลขสี่กำลังวันอาทิตย์นะครับ เก้าสี่สี่เก้านะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ ชนกับเลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ ได้ทั้งหมดสองชุดนะครับ ชนนะครับ ได้เลขหนึ่งสี่ และก็สี่เก้านะครับ สำหรับชุดสองตัวบนล่างนะครับ ชนสองชุดเน้นๆนะครับ กับเลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ ต่อไปนะครับสูตรที่สองนะครับ สองเจ็ดนะครับ ไม่มีนะครับ สองศูนย์นะครับ ไม่มีนะครับ สองห้านะครับ ตรงกับเลขห้านะครับกำลังวันอาทิตย์นะครับ ห้าสองนะครับ สองห้าห้าสองนะครับชนกันนะครับ ชนกันแล้วนะครับ หนึ่งชุดนะครับ ต่อไปนะครับเจ็ดศูนย์ ไม่มีนะครับ เจ็ดห้า ไม่มีนะครับ ศูนย์ห้า ไม่มีนะครับ สูตรที่สองนะครับชนกับ เลขกำลังวันอาทิตย์นะครับ ชนแค่สองห้า ชุดเดียวนะครับ ก็ ผมได้ชนให้แล้วนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะครับ ชุดสองตัวบนล่างนะครับ ของงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคม หกหก นี้นะครับ ก็สูตรที่หนึ่งนะครับ สองตัวบนล่างนะครับชนนะครับ หนึ่งสี่ แล้วก็สี่เก้านะครับ สองตัวบนล่างนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่สองนะครับ สองตัวบนล่างนะครับชนกับเลขกับรางวัลอาทิตย์นะครับ ชนสองห้าชุดเดียวนะครับเน้นๆเลยนะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับ ก็ ถ้าท่านชอบ นะครับก็นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับ สถิติเลขกำลังวันก็เดินดีนะครับ ชนให้แล้วนะครับสามชุดเน้นๆนะครับก็ ใครที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เป็นของท่านนะครับ สวัสดีครับ